สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ episode นี้นะคะก็มีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญของซีรีส์จีนรักโรแมนติกอบอุ่นดีค่ะ เรื่องรักนี้ไม่มีวันลืมนะคะนำแสดงโดยน้องสาวแอดเองค่ะ หูอี้เฉียนนะคะ แล้วก็น้องไมเหวยนะคะ น้องไมเหวยนี่เบ้าหน้า ซี อี โอ นะคะ เล่นมาทุกเรื่องก็เป็น ซี อี โอ หมดเลยค่ะ ตอนนี้ on air อยู่ทางช่อง Mango นะคะ แล้วก็ช่อง Mango ช่องมะม่วงเนี่ยก็อัพรัวๆเลยเช่นกัน ตอนนี้ก็เกินครึ่งเรื่องไปแล้วค่ะ คือทั้งหมดมันมีแค่ ยี่สิบสี่ ตอนเองนะคะ ตอนนี้อัพไปเท่าที่แอดเห็นเมื่อคืนนี้ สิบสี่ ตอน เอ้า มีเสียงฟ้าร้องไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> อัดไปแล้วก็มี มี มีคน มีเซียนคนไหนที่กำลังรับอัศนีบาทอยู่ไม่รู้ค่ะ ที่เยอรมันนะคะ ฟ้าร้องนี่ค่ะต่อนะคะ เด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยเสี่ยวเป่าเนี่ย โอ้ยน่ารักมากเลย มีผมแบบเขาเรียกอะไรอะ เคยแฮเอ่อ มีผมเป็นลอนๆน่ะนะคะ น่ารักมากเลย เป็นคนที่มี character จริงๆค่ะ ก็ถึงแม้ว่าหนูน้อยเสี่ยวเป่านะคะ จะเรียกพระเอกของพวกเรานะคะ เหอเสี่ยวเหยียนว่าพ่อเนี่ย แต่ว่าบทละครก็ส่ง ตอนนี้ส่งมาให้พวกเราคนดูเนี่ยได้คิดแล้วนะคะว่าจากการที่เราดูซีรีส์มาเนี่ย หนูน้อยเสี่ยวเป่าเนี่ยไม่ใช่ลูกชายที่แท้จริงของเหอเฉียวเหยียนแน่นอนค่ะ เด็กน้อยเสี่ยวเป่านะคะ เท่าที่เราเห็นในละครตอนนี้คือเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากเลย เห็นได้ชัดจากการที่เขาได้พบกับคุณหมอนะคะ คุณหมอซินอี้เย่อ <laughs> เรียกยากจังเลย ชินนะคะ คุณหมอซินอี้เย่อเป็นครั้งแรก ก็ถูกคุณหมอเนี่ยดึงดูดไปทันทีเลย เพราะว่าเด็กน้อยเสี่ยวเป่าเนี่ยสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่จริงใจของของผู้หญิงแปลกหน้าคนนี้จริงๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยเด็กน้อยเสี่ยวเป่าจึงตั้งใจมากเลยนะคะ ที่จะต้องได้คุณหมอเนี่ย คุณหมอซินอี้เย่อเนี่ยแหละมาเป็นคุณแม่ของเขาให้ได้ค่ะ แล้วก็เนื่องจากประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่ผิดปกติของเด็กน้อยเสี่ยวเป่า เมื่อหลายปีก่อนก็ทำให้เสี่ยวเป่าเนี่ยเป็นเด็กที่มีความรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเขาอาจจะได้รับอิทธิพลจากคำพูดของผู้อื่นได้ง่ายค่ะ หรือในในเรื่องเรียกว่าเป็นโรคแบบออทิซึมนะคะ ด้วยเหตุเนี้ยพระเอกเหอเสี่ยวเหยียนก็จึงเลือกที่จะแต่งงานกับซินอี้เย่อก่อนค่ะ นางเอกของพวกเรานั่นเอง เพื่อให้ซินอี้เย่อนะคะ ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาเด็กเนี่ยมีหน้าที่รับผิดชอบ การให้ความกระจ่างในทุกๆเรื่องกับเสี่ยวเป่าค่ะ แล้วก็คอยติดตามดูแลเสี่ยวเป่านะคะ นี่ชีวิตของทั้งเสี่ยวเป่าแล้วก็ชิน อียัวเนี่ยรวมทั้งพระเอกเหอเฉียวเหยียนด้วยนะคะ ต่างก็ค่อยๆใกล้ชิดกันมากขึ้นมากขึ้น สองพ่อลูกเนี่ยถูกความใจดีแล้วก็ความมองโลกในแง่ดีของคุณหมอซินน่ะตกไปนะคะ คือตกไปเลย หนักลึกไปกว่าเดิมอีกค่ะ ก่อนแต่งก็คือเราจะเห็นว่าเท่าที่แอดสังเกตนะ พระเอกอะรักนางเอกตั้งแต่ตอนที่สองนะ แอดว่านะคะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง ดูกันหรือยังเอ่ยเรื่องนี้นะคะ ทีเนี้ยพอยิ่งแต่งงานกันไปแล้วอ่ะครอบครัวเนี้ยกลายเป็นครอบครัวที่ที่มีความสุขแล้วก็น่าอิจฉามากจริงๆค่ะ เด็กน้อยเสี่ยวเป่าเนี่ยไม่ใช่ลูกชายของพระเอกเหอเฉียวเหยียนนะคะ แต่ว่าเป็นลูกของพี่ชายแท้ๆของพระเอกอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ความผิดปกติ แต่ว่าพี่ชายของพระเอกคือคือเขาประสบอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เสียไปแล้ว นี่ความผิดปกติทางอารมณ์ แล้วก็ทางร่างกายของเด็กน้อยเสี่ยวเป่าเนี่ยหรือว่าออทิซึมเนี่ยนะคะ ในที่สุดก็หายเป็นปกติได้ดีนะคะ ซึ่งเราจะได้เห็นกันในตอนที่แบบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ตอนใกล้จบค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมากเลยนะคะ กับผู้ที่รับชม แล้วก็นางเอกของพวกเราเนี่ยเป็นคนจิตใจดีมากเลยค่ะ น่ารักมากด้วย ถ้าเลือกผู้หญิงนะคะ ที่จะมาแต่งงานด้วยอ่ะซินอี้เย่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบบเลยค่ะ ที่คุณผู้ชายนะคะ ควรจะพิจารณาเป็นอันดับต้นๆ <laughs> ถ้ายังเหลือนะ ถ้ายังทันนะคะ ก็มีเรื่องเดียวค่ะที่แอดอึ้งเหมือนกันสำหรับนางเอกเนี่ยนะคะ คือความไม่เป็นระเบียบของนางเอก คือห้องของนางเอกในบ้านในบ้านเก่าอะนะคะ ในช่วงแรกๆเนี่ยคือรกมากค่ะ นึกภาพการเป็นคุณหมอเด็กไม่ออกเลยนะคะ แต่ว่าต่อมาเธอก็พัฒนาขึ้นค่ะ ไอ้ของแบบนี้มันฝึกได้เนาะ เดี๋ยวไว้พบกันต่อใน episode ถัดไปนะคะ รักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ